สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีกันย์กันนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ มาพร้อมกับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ New Year ด้วยนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คได้จากช่อง description ด้านล่างนะคะ แปะเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ การทำงานของคุณนะคะ หน้าที่การงานของคุณในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ที่คุณได้ค่ะ The Magician ค่ะ High Priestess แล้วก็ Seven of Wands ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ มีความคิดริเริ่มอะไรบางอย่างที่อยากจะพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ คุณอาจจะไป take course เพิ่มเติมไปสัมมนาเพิ่มเติมนะคะ ให้คุณมี connection หรือองค์ความรู้ด้านต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนออนไลน์นะคะ หรืออาจจะได้พัฒนาในส่วนของจิตวิญญาณของคุณ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียความคิดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการที่จะหาหนทางให้การทำงานหรือหน้าที่การงานของคุณมั่นคงประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะใครนะคะที่ทำงานในสายการเจรจาการทูตนะคะ การนำเสนอขายนะคะ ฝ่ายขายฝ่ายเซลล์ งานสาย service นะคะ จะโดดเด่นมากๆในเดือนนี้ พูดจาเจรจาค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด บางคนอาจจะไม่ได้เน้นสื่อสารนะคะ บางคนอาจจะเน้นขอพรเดินสายมูด้วยซ้ำนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆเลยในเดือนนี้นะคะ ทำให้ในเรื่องของไอเดียความคิดนะคะ ของคุณพุ่งกระฉูดนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีแรงผลักดันที่ดีในการที่จะมีความพยายามความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการกับชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะในการที่คุณจะถามหาถึงผลลัพธ์หรือความสำเร็จนั้นนะคะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นในเดือนธันวาคมนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี จังหวะที่ใช่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่ชาวราศีกันย์จะได้เริ่มต้นทำอะไรเพื่อหน้าที่การงาน เพื่อความมั่นคงในชีวิตของคุณในระยะยาวค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของ การเงินของชาวราศีกันย์ค่ะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Eight of Cups The World แล้วก็ Temperance นะคะสำหรับในเดือนนี้เนี่ยคิดว่าชาวราศีกันย์น่าจะมีเกณฑ์ในการที่จะโปะหนี้โปะสินค่ะบางคนบางท่านอาจจะตัดสินใจกู้ยืมด้วยนะคะซึ่งก็ได้เป็นเงินก้อนใหญ่มาเพื่อที่จะทำให้คุณเอาไป manage ไปบริหารด้านการเงินของคุณไปต่อยอดอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะมากๆนะคะในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินของคุณในจุดนี้นะมันจะทำให้คุณมีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินแบบระยะยาวเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเลือกจะทำกับด้านการเงินของคุณในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมการเก็บออมหรือการโปะหนี้นะคะมันจะทำให้คุณมีเงินที่ไหลโฟลว์มากยิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีลู่ทางในเรื่องของการเงินการลงทุนจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะอาจจะเป็นธุรกิจการออนไลน์หรือการนำเข้าส่งออกด้วยนะคะทำให้การเงินของคุณไหลโฟลว์เลยทีเดียวถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะคะแต่ว่าคุณก็มีรายรับที่ดีนะคะมีกินมีใช้นะคะมีได้ฟุ่มเฟือยอยู่นิดหน่อยด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะก็ค่อนข้างจะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายเลยทีเดียวแหละนะคะ The World มาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์แน่นอนว่าถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรคุณก็จะสามารถบริหารจัดการได้แล้วก็มีเหลือเก็บด้วยซ้ำนะคะเป็นพลังงานที่ดีอีกเช่นกันในเรื่องของการเงินนะสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของความรักของชาวราศีกันย์ค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ Nine of Wands Ten of Wands แล้วก็ Strength นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะในด้านความรักก็ดีไม่แพ้กันอีกนะคะเรียกได้ว่ามาแบบเรียบๆง่ายๆแต่มั่นคงนะคะชุ่มชื่นหัวใจเลยนะคะในทุกๆด้านของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ความรักของคนโสดนะคะคุณจะมีความสุขกับชีวิตในเรื่องของการงานการเงินคุณมีความภาคภูมิใจนะคะถึงแม้ว่าบางคนบางท่านอาจจะโสดสนิทเลยนะคะจะใช้เวลากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักนะคะบางคนบางท่านก็อาจจะมีการได้ ซื้อนะคะหรือว่าได้รับสัตว์เลี้ยงนะคะชีวิตใหม่เข้ามาสู่บ้านนะคะก็ทำให้ตัวคุณมีความสุขกับชีวิตโสดของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะคุณมีความภูมิใจในการที่พาตัวเองมาสู่จุดนี้ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกันย์นะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ชาวราศีกันย์คนโสดถ้าอยากจะมีความรักเนี่ยคุณก็จะพยายามที่จะมองหาในคนที่สามารถที่จะส่งเสริมคุณนะคะหรืออย่างน้อยๆก็มาแบบศีลเสมอกันนะคะก็ทำให้ตัวคุณเนี่ย รู้จักคุณค่าของตัวเองรักตัวเองแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณต้องการคนคนนั้นจริงๆนะคะคนคนนั้นอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณสักเล็กน้อยนะอาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันแต่มันก็เป็นเคมีที่แตกต่างกันแบบลงตัวได้เรียนรู้ทำความรู้จักกันไปในระยะยาวได้นะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยยังไงชาวราศีกันย์ก็เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายที่ถือไพ่เหนือกว่านะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใดนะคะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือพัฒนาไปเป็นคนรักเนี่ยชาวราศีกันย์ก็เรียกว่าเลือกได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะต่างคนอาจจะเคย ผ่านชีวิตการแต่งงานการมีครอบครัวมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายความสัมพันธ์ที่มีกันอยู่ตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเป็นอย่างดีเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า คุณจะพึงพอใจในการที่จะคบหากันแบบเงียบๆไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมายนักนะคะแต่ว่ามันก็เป็นภาพรวมของความสัมพันธ์ที่ดีที่อบอุ่นหัวใจของคุณทั้งคู่นะคะก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของการกระทำมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนร่วมกันหรืออาจจะมีการย้ายเข้าอยู่อาศัยร่วมกันในเดือนนี้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เจอกับความซับซ้อนอย่างเช่นการที่ใครบางคนมีครอบครัว มีคนของเขาอยู่แล้วตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะบอกเลยว่ามีเกณฑ์นะคะที่อาจจะถูกจับได้หรือว่าคนของคุณเนี่ยจะเลือกครอบครัวของเขาเป็นหลักนะคะแล้วก็ชั่งใจให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วชาวราศีกันเนี่ยใช้ชีวิตแบบคนโสดน่าจะมีความสุขมากกว่าที่จะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในรูปแบบของการเป็นมือที่สามนะคะสำหรับคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นหัวใจซึ่งกันและกันเลยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนด้านการเงินธุรกิจด้วยกันนะคะเพิ่มเติมในเดือนนี้นะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยมีไอเดียความคิดที่ support กันละกันมากๆในเรื่องของการการทำธุรกิจนะคะแล้วก็การวางแผนชีวิตครอบครัวนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการวางแผนการแต่งงานการเก็บออมนะคะเพื่อที่จะได้ จัดงานแต่งงานร่วมกันในอนาคตนะคะหรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะก็จะมีเกณฑ์ได้วางแผนในด้านของการตั้งครรภ์การมีบุตรการ complete ชีวิตครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีการไปปรึกษาแพทย์วิธีการทำเบบีนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะสุขภาพร่างกายของคุณทั้งคู่แข็งแรงด้วยในเดือนนี้เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีกันนะคะคุณอาจจะต้องมีการ cardio exercise เล็กๆน้อยๆนะคะที่บ้านนะคะหรืออาจจะไปจ็อกกิ้งสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับวิตามินดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการงานการเงินที่คุณจะต้องบริหารจัดการมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะออกไปทำกิจกรรมอะไรนอกบ้านบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะมันจะทำให้ตัวคุณมีสมองที่ปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็มองเห็นโอกาสทางด้านการเงินการ ทำธุรกิจเพิ่มเติมมากขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะเดือนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะชาวราศีกันถ้า อยากจะให้คุณหาเวลานะคะในการที่จะสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิหรือจะโยคะนะคะก็ได้นะคะที่บ้านนะจะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ดีเช่นกันนะคะส่วนใครที่มีเวลานะคะลองหาจังหวะโอกาสในการไปปฏิบัติธรรมก็ดีเช่นกันนะคะในช่วงเดือนนี้เน้นเป็นการปฏิบัตินะคะแล้วมันจะดีกับตัวคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณด้วยนะคะหมั่นทำให้สม่ำเสมอและชีวิตของคุณจะปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนสุดท้ายนะคะของขวัญที่ชาวราศีกันจะได้รับจากซานต้าในเดือนนี้ค่ะไพ่ The Magician นะคะขึ้นมาถึงสองรอบเลยทีเดียวนะคะแสดงว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยในการ manifest ในการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะในการทำสมาธิหรือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รับผลดีมากเป็นพิเศษเลยคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งใดก็ตามบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือกราบไหว้นะคะคุณจะได้รับพรนั้นแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเปิดทางให้สิ่งสิ่งนั้นประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นทางเดินจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้รับพรนั้นๆเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการค้าขายการทำออนไลน์อะไรใดๆก็ตามนะคะจะมีโอกาสที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย outstanding มากยิ่งขึ้นนะคะเป็นจุดสนใจของวงสังคมหน้าที่การงานที่คุณทำที่คุณอยู่นะคะแล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายในชีวิตเลยเรียกว่าช่วงเดือนนี้ชาวราศีกันย์ปังในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะแล้วจริงๆเราภาพรวมของคุณก็ดีมากๆด้วยเช่นกันในเดือนนี้นะคะก็จะประมาณนี้สำหรับพลังงานของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมค่ะ ก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ชาวราศีกันย์นะคะขอให้พลังงานดีๆเหล่านี้ที่เตยแชร์ออกไปเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะชาวราศีกันย์ก็ขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะแต่ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ